เช้าวันนี้เราได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราได้ตื่นขึ้นในวันใหม่ ด้วยพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า การได้ตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่ นับว่าเป็นสิ่งประเสริฐที่สุดในชีวิตของเรา และสิ่งที่เราจะกล่าวได้นั่นก็คือขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าที่มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ในชีวิตกับคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานในโรงพยาบาล McCormick ยิ่งไปกว่านั้นเราได้นำชีวิตจิตวิญญาณแห่งความศรัทธา ที่เรามีต่อพระเจ้าของเรา ได้ภาวนา ชีวิตแห่งการ ที่เราได้ไว้วางใจในพระองค์นั้น เพื่อพระเจ้าจะทรงโปรดปรานพอพระทัย เมื่อเราได้อยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ อพยพบทที่สามข้อแปดบอกว่า เราลงมาเพื่อจะช่วยเขาให้รอด เราลงมาเพื่อจะช่วยเขาให้รอด หัวข้อบทภาวนาในวันนี้ว่าการช่วยกู้ของพระเจ้า ท่านที่รักเราทั้งหลายอยู่ในภาวะแห่งความ เสี่ยงอันตราย อยู่ในทุกๆเวลา เราทั้งหลายอยู่ในภัยอันตรายอยู่รอบๆตัวเรา เป็นภัยที่เราไม่อาจมองเห็นได้ ยิ่งเราผู้ เป็นแพทย์พยาบาลหรือผู้อยู่ในส่วนหน้าที่เจอผู้คนที่มีโรคภัยคุกคามที่เข้ามา รับบริการ ก็ยิ่งเสี่ยงกับโรคติดต่อมาสู่เรา อาจเป็นได้ หรือภัยอุบัติเหตุทางรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์บนท้องถนน ภัยจากความวิตกกังวล ในทรัพย์สินเงินทอง มีหนี้สินที่ต้องชำระ รายได้น้อยกว่ารายจ่าย ซึ่งเราเองณเวลานี้ต้องถือว่าเป็นยุค ข้าวยากหมากแพง ราคาสินค้าต่างๆมากมายก็ขึ้นสูงปรับตัวขึ้น มากมายหลายสิ่งหลายอย่าง และเราเองก็ต้องปรับตัว และเริ่มบริหารจัดการด้านใช้จ่าย ของเราใหม่ทั้งหมด ถึงแม้ว่าเราต้องเผชิญความทุกข์ยากลำบากในเวลานี้ เราเองก็ต้องพร้อมที่จะเผชิญ แต่เราไม่ได้เผชิญด้วยกำลังของเราเองฝ่ายเดียว แต่เรามีพระเจ้าผู้อยู่กับเรานั้นจะเสริมเรี่ยวแรงให้แก่เรา จำได้ไหมครับ อาจารย์เปาโลได้บอกไว้ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสาม ซึ่งเป็นพระคัมภีร์ที่ หลายคน ได้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ อยู่ในชีวิตของตนเองมาโดยตลอด และเป็นข้อพระคัมภีร์ที่หนุนกำลังในการดำเนินชีวิตประจำวันอยู่เสมอ ข้าพเจ้าผจญ ทุกสิ่งได้โดยมีพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลัง ข้าพเจ้า ท่องพร้อมกันไหมครับ ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้ โดยมีพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า บทภาวนา มานาประจำวัน ได้ มีประสบการณ์ที่ให้กับเรา ในเรื่องของ การทรงสถิตอยู่ด้วยขององค์พระผู้เป็นเจ้า ได้บอกไว้ว่า หลังได้รับแจ้งจากพลเมืองดี เจ้าหน้าที่ตำรวจขับรถไปตามทางรถไฟพร้อมส่องไฟฉายแรงสูงไปในความมืด จนมองเห็นรถคันหนึ่งจอดคร่อมรางรถไฟอยู่ กล้องติดรถยนต์จับภาพเหตุการณ์ระทึกใจที่รถไฟกำลังแล่นมา ถึงรถยนต์คันนั้น นายตำรวจนั้นพูดว่ารถไฟเคลื่อนมาด้วยความเร็วราว แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาไม่ลังเลที่จะรีบดึงชายหมดสติออกจากรถเพียงไม่กี่วินาที ก่อนที่รถไฟจะพุ่งเข้าชนเต็มแรง พระคัมภีร์เปิดเผยว่าพระเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยกู้ที่ทันเวลา เมื่ออิสราเอลติดอยู่ในอียิปต์ และถูกกดขี่ข่มเหงอย่างหนัก พวกเขามองไม่เห็นทางรอด แต่ในพระวจนะอพยพเราพบว่า พระเจ้าได้ตรัสถ้อยคำที่ดังกึกก้องไปด้วยความหวังว่า เราเห็นความทุกข์ของประชากรของเราที่อยู่ในอียิปต์แล้ว เราได้ยินเสียงร้องของเขา เรารู้ถึงความทุกข์ร้อนต่างๆของเขา พระองค์ไม่เพียงเห็น แต่ทรงกระทำกิจด้วย เราลงมาเพื่อจะช่วยเขาให้รอด พระเจ้าทรงนำชนอิสราเอลออกจากพันธนาการ นี่คือการช่วยกู้ของพระเจ้า การช่วยกู้อิสราเอลทำให้เราเห็นพระทัยของพระเจ้า และฤทธิ์อำนาจของพระองค์ที่ทรงช่วยเราทุกคนที่มีปัญหา พระองค์ทรงช่วยเหลือพวกเราที่ถูกกำหนดไว้ มิให้พินาศ พระเจ้าจะมาช่วยเรา แม้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราอาจจะเลวร้ายหรือไร้ทางออก เราสามารถเงยหน้าและยกใจของเราขึ้น และรอคอยพระเจ้าผู้ทรงรักที่จะช่วยกู้เรา ขอบคุณพระเจ้าที่บทภาวนาวันนี้ได้นำมาถึงเรา เพราะพระองค์พร้อมที่จะช่วยเหลือเราในยามสถานการณ์วิกฤต เราจึงมั่นใจได้ว่าพระเจ้าจะทรงช่วยกู้เราอยู่เสมอ เมื่อเราได้ไว้วางใจในพระองค์ ขอให้การช่วยกู้ของพระเจ้ามาถึงเราทั้งหลายทุกๆคนได้อย่างทันสถานการณ์ อาเมน